Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
ผม เปโตรพิชิตเหมสุรินทร์ รับคุณ มาทินดาปานทิพย์เฟื่องสูงเนิน เป็นภรรยา และสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยไข้และเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณทุกวันตลอดชีวิตของผม
ดิฉัน มาทินดาปานทิพย์เฟื่องสูงเนิน ขอรับคุณเปโตรพิชิตเหมสุรินทร์เป็นสามี และสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งเวลาป่วยไข้และเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณ ทุกวันตลอดชีวิตของฉัน
On a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
สวัสดีครับ
Let's get
พี่เฟิร์นแล้วก็พี่โอเล่นะครับผมน้องวินนะฮะอ่าเราก็รู้จักกันจากที่เราเรียนอ่าแสงธรรมความสอนนะครับพี่ทั้งสองก็เป็นรุ่นพี่ดีๆสำหรับผมนะครับดีในหลายๆอย่างครับผมก็คอยติดตามพี่ๆนะรวมไปถึงว่าอ่าการใช้ชีวิตคู่ของพี่ๆเนาะแล้วก็คบกันตั้งแต่เป็นแฟนก็อ่าซื่อสัตย์ภักดีต่อกันจนมาถึงวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่พี่ๆได้จับมือกันเข้าสู่งานวิวาห์นะครับสิ่งที่น้องคนนี้ก็ ขออวยพรให้กับพี่ๆนะครับก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นโชคดีนะครับคอยมีพระเจ้าอยู่เคียงข้างพี่ๆเสมอไม่ว่าจะในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆมากมายเรื่องราวต่างๆมากมายที่พี่ๆต้องเจอในหลังจากนี้นะครับก็ขอให้ยึดมั่นอย่างเดียวนะครับก็คือให้นึกถึงวันวันนี้นะครับวันที่พี่ๆได้จับมือกันแล้วให้คำมั่นสัญญากันนะครับผมครับก็ขอให้พี่ๆโชคดีครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเรนนี่นะคะ เป็นน้องสาวของพี่โอเล่ค่ะ เนื่องในโอกาสวันแต่งงานของพี่ชายนะคะ กับพี่ต้นเฟิร์นก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อทานใสค่ะ
ชื่อลีอา ชื่อลีนาค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นเอ่อเป็นน้องของพี่เฟิร์นค่ะ หมายว่ารู้จักกับพ่อกับแม่ แล้วก็ที่ทำงานที่เดียวกันกับพ่อกับแม่ค่ะ ก็ขอให้พี่เฟิร์นนะคะ มีชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นชีวิตคู่ที่เรียบง่าย อยู่ด้วยกันไม่ทะเลาะกันนะคะ
ก็ขอให้พี่เฟิร์นกับพี่โอเล่รักกันนานๆ มีลูกไว
มีน้องโอเชียนไว้ไหม
ๆ มีน้องโอเชียนไวๆขอเอ่อขอให้เอ่อชีวิตคู่มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Lost for words, baby, baby, lost in love, lost for cause, but now I found you.
Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up there, oh yeah. So here's one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.